โรงเรียนสงยางสงเปือยวิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม บ้านสงยาง ตำบลกมลาไสย อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ รหัสไปรษณีย์ สี่หกหนึ่งสามศูนย์ อีเมล ดอท คอม สงเปือย แอท จีเมล ดอท คอม เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีเขตพื้นที่บริการ สอง หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านสงยางหมู่ที่ สาม ตำบลกมลาไสย อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ และบ้านสงเปือยหมู่ที่ เจ็ด ตำบลธัญญา อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ปรัชญา การศึกษาคือชีวิต คำขวัญ เรียนดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา จรรยางาม เอกลักษณ์ พัฒนาการเรียนรู้แบบบูรณาการตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียน สีแดงหมายถึงความเข้มแข็ง ร่วมใจ สีน้ำเงินหมายถึงความมั่นคง ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นโพ สงยางสงเปือยวิทยาคม เดิมชื่อว่า โรงเรียนประชาบาล ตำบลหนองแปนวัดบ้านสงยาง ตั้งเมื่อวันที่ เจ็ด เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า อาศัยศาลาวัดบ้านสงยาง โดยรองอำมาตย์เอกหลวงพิพัฒน์ กมลาเขต นายอำเภอกมลาไสย และนายหยุ่น สราวุธ ศึกษาธิการอำเภอกมลาไสย เป็นผู้ชี้ตั้งขึ้นตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ และดำรงอยู่ด้วยเงินศึกษาฟรี หมู่บ้านที่สังกัดโรงเรียนมีบ้านสงยาง บ้านโนนโพสี และบ้านสงเปือย เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ เจ็ด เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า จัดการเรียนรู้การเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงห้า แต่เปิดสอนจริงตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เท่านั้น มีครูจำนวน สาม คน โดยมีนายเหลา ลาสงยาง เป็นครูใหญ่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางราชการได้มีคำสั่งแต่งตั้งให้ นายสุภชัยดอนสามารถ มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสงยางสงเปือยวิทยาคม มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รวม แปด ห้องเรียน นักเรียนทั้งหมด สี่สิบหก คน ข้าราชการ สาม คน ธุรการ หนึ่ง คน โรงเรียนสงยางสงเปือยวิทยาคม เป็นหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีหน้าที่ดำเนินการให้เป็นไปตามอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาตามมาตรา สามสิบแปด แห่งพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และมาตรา สามสิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยดำเนินการจัดการศึกษาและส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาในระดับการศึกษาประถมวัย ระดับการศึกษาภาคบังคับ เก้า ปี ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาตามอัธยาศัย และการศึกษาตลอดชีวิต มีหน้าที่ในการจัดการศึกษาดังนี้ หนึ่ง ภารกิจหลักของโรงเรียน โรงเรียนสงยางสงเปือยวิทยาคม รับผิดชอบภารกิจหลักในการจัดการศึกษา สอง ระดับคือ หนึ่ง การจัดการศึกษาระดับก่อนประถมศึกษา สอง การจัดการศึกษาระดับประถมศึกษาภาคบังคับ สาม ดำเนินการตามนโยบายการปฏิรูปการศึกษา สอง ภารกิจเสริม หนึ่ง จัดทำนโยบาย แผนพัฒนา และมาตรฐานการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายมาตรฐานการศึกษา แผนการศึกษา แผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน และความต้องการของท้องถิ่น สอง วิเคราะห์การจัดตั้งงบประมาณเงินอุดหนุนทั่วไปของสถานศึกษา สาม ประสาน ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาหลักสูตรเขตพื้นที่การศึกษา สี่ กำกับ ดูแล ติดตาม และประเมินผลสถานศึกษาขั้นพื้นฐานในเขตพื้นที่การศึกษา ห้า ศึกษา วิเคราะห์ วิจัย และรวบรวมข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษา หก ประสานการระดมทรัพยากรด้านต่างๆ รวมทั้งทรัพยากรบุคคล เพื่อส่งเสริม สนับสนุน การจัดการพัฒนาการศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษา เจ็ด จัดระบบประกันคุณภาพการศึกษา และประเมินผลสถานศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษา แปด ประสาน ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการศึกษาของสถานศึกษาของเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งบุคคล องค์กรชุมชน องค์กรวิชาชีพ สถาบันศาสนา สถาบันประกอบการ และสถาบันอื่นๆที่จัดรูปแบบที่หลากหลายในเขตพื้นที่การศึกษา เก้า ดำเนินการและประสานส่งเสริม สนับสนุนการวิจัยและพัฒนาการศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษา สิบ ประสาน ส่งเสริมการดำเนินงานของอนุกรรมการและคณะกรรมการทำงานด้านการศึกษา สิบเอ็ด ประสานการปฏิบัติราชการทั่วไปกับองค์กร หน่วยงานภาครัฐ เอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในฐานะสำนักงานผู้แทนกระทรวงศึกษาธิการในเขตพื้นที่การศึกษา สิบสอง ปฏิบัติหน้าที่อื่นเกี่ยวกับกิจการภายในเขตพื้นที่การศึกษาที่มิได้ระบุให้เป็นหน้าที่ของผู้ใดโดยเฉพาะ หรือปฏิบัติงานอื่นตามที่มอบหมาย อาคารเรียนและอาคารประกอบได้แก่ หนึ่ง อาคารเรียนหนึ่งหลังแบบปจุดหนึ่งฉจำนวนสามห้องเรียน สอง อาคารอเนกประสงค์หนึ่งหลังแบบสปชจุดสองศูนย์สองทับสองหก สาม ห้องน้ำห้องส้วมจำนวนหนึ่งหลัง รวมทั้งหมดสี่ที่ สี่ โรงอาหารจำนวนหนึ่งหลัง สนามฟุตบอลจำนวนหนึ่งสนาม ห้า ห้องเรียนพิเศษอื่นๆ ห้องผู้บริหาร ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องประชุม เขตพื้นที่บริการของโรงเรียน บ้านสงยาง หมู่ที่สาม ตำบลกำมะลาไสย อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ บ้านสงเปือย หมู่ที่เจ็ด ตำบลธัญญา อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ สภาพชุมชนโดยรวมเป็นชุมชนชนบท ผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ รายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปี สามหมื่น บาท การศึกษาส่วนใหญ่จบการศึกษาระดับประถมศึกษา ลักษณะภูมิอากาศอยู่ในเขตร้อน ลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่ม มีคลองชลประทานลำปาวผ่าน เส้นทางการคมนาคมใช้ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งหนึ่งหก และเชื่อมต่อกับเส้นทางจังหวัดกาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ระยะทางจากโรงเรียนถึงอำเภอกำมะลาไสยประมาณ สิบสอง กิโลเมตร และระยะทางถึงจังหวัดกาฬสินธุ์ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร